คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
ก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมสล็อตสุดฮิตอย่างโรม่ากันอีกแล้วนะครับ ห่างหายกันไป 2-3 วันนะครับไม่ได้เล่นจริงก็ได้เล่นนะแต่ว่าไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับ ก็ ไปทำบุญมานะครับ วันนี้กลับมาแล้วครับ มาด้วยงบ200เหมือนเดิมครับไปครับ9 บาทฮะ โอ้มาครับ ดอกที่1นะ มงกุฎ มา1ดอกครับ โอ้โหว้าวครับ ว้าวครับโอ้โห ว้าวครับ ว้าวอะไรขนาดนี้ โอ้มาสักทีนะฮะ2คอมโบนะครับ โล่ลงมาโอ้ข้างบนก็ได้ครับองุ่น มาครับ ได้อยู่ครับ โอ้สวยครับวันนี้2คอมโบครับ โอ้3คอมโบครับ3แล้ว4ไหม4 4โอ้4คอมโบครับมงกุฎด้วยครับสวยงามครับ5ไหม5 5ด้วยครับเหยือก5ครับโอ้โห6ไหม ถ้า6จะได้10คอมโบ10ฟรีนะครับ โอ้ไม่6นะครับ มา5ก็5ครับ5ก็ได้ครับ ก็ยังดีอะไปครับ ฟรีที่1ว่าวครับ ฟรีที่2ว่าวครับ ฟรีที่3ว่าวครับ ฟรีที่4มาครับ1ครับ มาได้อยู่ครับ โอ้โหว่าวซะเยอะเลย5ฟรีนะครับ <laughs> ติดกดติดครั้งเดียวนะ ไปต่อกันที่9 บาทเหมือนเดิมนะฮะ เพื่อนๆช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ เล่นเป็นยังไงฮะ แตกกันดีไหม ผมพอดีผมไปทำบุญมานะ 2-3 วันนะแล้วก็มาต่อด้วยงานศพนะครับ ไม่ได้เล่นเลยครับหยิบมาเล่นแหละแต่ว่าไม่ได้อัดคลิปเลยนะไม่ค่อยว่างนะครับ ก็ เพื่อนๆที่ผ่านมาเป็นไงก็พูดคุยกันได้นะครับ โอ้โหได้ครับ2คอมโบครับ ไม่3นะครับ โอ้โห ไม่ติด5นะฮะ ถ้า5แถว ถ้า5ตัวเรียงนี่แบบเลยฮะ มาได้อยู่ครับ ก็ ผมลืมนะครับกิจกรรมนะครับผมที่ผมจัดไว้ในช่องสำรองนะครับ โอ้อันนี้ <laughs> โอ้โหไม่เข้าก็บ้าแล้วแบบนี้ <laughs> อะไรไม่ผมดูไม่ทันอ่ะกำลังคุยกำลังพูดอยู่โอ้โห มีเหมือนกันนะแบบนี้เพิ่งเคยเจอครั้งแรกครับ <laughs> ผมกำลังพูดเรื่องกิจกรรมนะครับผมประจัดไว้นะครับก็ไม่มีคนทายถูกนะครับไม่มีผู้โชคดีนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ผม จะ จัดใหม่นะครับเอาเป็นสุ่มนะครับสุ่มแจกเลยนะครับสำหรับใครที่อยากร่วมกิจกรรมนะครับ อาจจะสุ่มแจกสัก2รางวัลนะครับ ก็ไปติดตามกันไว้นะครับช่องสำรองนะครับ เร็วๆนี้นะครับวัน2วันนะครับเดี๋ยวผมทำคลิป มากิจกรรมขึ้นมาแล้วก็เพื่อนๆก็ไปร่วมสนุกกันในช่องสำรองได้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ไปกดติดตามไว้นะครับแล้วก็ แอดไลน์ไว้เลยก็ได้นะครับในคลิปเก่าๆมีไลน์ทิ้งไว้ให้แล้วนะครับก็ไปแอดกันไว้นะครับ ก็เดี๋ยวผมมีคลิปกิจกรรมมาเพื่อนๆก็ร่วม กิจกรรมสนุกกับกิจกรรมใน ช่องสำรองได้เหมือนเดิมนะครับกติกาคล้ายๆเดิมนะครับเปลี่ยนแปลงไปนิดๆหน่อยๆนะครับก็ ใครที่เคยร่วมกิจกรรมแล้วก็ ร่วมได้ครับเหมือนเดิมเลยนะครับ รอบนี้อาจจะเป็น สุ่มแจกนะครับอาจจะไม่ต้องทายผลนะฮะก็ รอนะครับ โอ้โหโบนัส ได้ครับ ไปต่อครับ โอ้โหไอ โล่ขวาสุดอ่ะ ถ้ามันมาแถวกลางนะครับสุดยอดเลยอ่ะ โอ้ว้าวครับ โอ้โห ว้าวครับ มาอย่างนี้ก็ว้าวเลยครับ ไม่มาครับ รอบนี้ต้องมาแล้ว รอบนี้ต้องมา โอ้โหอันนี้ต้องมาแล้วแหละว่าติดขนาดนี้โอ้โหสวยครับ โอ้โอ้สวยครับ2 คอมโบครับ โอ้ไม่3ครับอีกวินนะฮะ ถือว่าโอเคครับ เมื่อกี้ว่าวไป 3-4 ดอกนะฮะ ก็มาดอกใหญ่ๆให้คุ้มซะหน่อยนะครับ ไปครับ เราตั้งไว้สัก2 เท่านะครับ ของทุนนะครับ ก็ถ้ามันเกินก็ดีนะถ้าไม่เกินก็แล้วไปนะฮะ ถ้าผมตั้งไว้สัก400นะครับถ้ามันเกินไปก็ถือว่าโอเคนะครับ โอ้โหยังครับ ว้าวครับ ว้าวขนาดนี้ต้องมาแล้วครับ มาครับ สวยครับ ไม่ต่อครับ โอ้โห ได้ครับอันนี้ได้ครับ ไม่มาครับว้าวครับว้าวครับ โอ้โหยังไม่ได้ฟันสิงโตเลยครับเนี่ย ผมว่าก่อนอัปเดตอะ ฟันสิงโตเข้าง่าย free spin เข้าง่ายแล้วก็ ฟันสิงโตง่ายนะครับพอหลังอัปเดตมา เข้าง่ายแต่ฟันยากนะครับแต่ตอนนี้ผมว่ามันทั้งเข้ายากแล้วก็ฟันยากนะ โอ้โหมาแล้วครับแบบนี้ มา2คอมโบครับ โอ้ไม่3นะครับ ได้สวยครับอันนี้อยากลงมา2คอมโบครับ เต็มแถวสวยงามครับ ได้อยู่ครับองุ่นลงมา3คอมโบครับ โอ้สวยครับ4ไหม4ไม่4นะครับ ได้ครับ1 combo ครับ โอ้โห เหยือกมาทำไมเหยือก โบนัส โอ้ ว้าวครับ โอ้ว้าวครับ ว้าวอีกทีหนึ่ง โอ้โห ยังจะว้าวอีกอ่ะ มาครับมาแล้วมาแล้ว โอ้2 combo 3 combo ด้วยครับ3 combo ได้ครับ โบนัส เวลาผมเล่นเนี่ยจะประมาณนี้ครับ ไล่เบ็ดขึ้นไปนะครับ โอ้โหถ้ามันได้สัก1รอบ2รอบติดนะฮะก็ จะลดเบ็ดลงมานะครับ บางครั้งเราก็เดาผิดนะเดาว่ามันจะไม่มานะมันเสือกมานะ บางครั้งแบบคิดว่ามันต้องมาแน่ๆนะอัดเบ็ดไปมันเสือกไม่มาก็มีนะฮะ มัน บางครั้งเราก็เดาผิดนะครับ ได้ครับ โอ้ทุนจะหมดอีกแล้วครับเนี่ยจะ ไม่ใช่ทุนจะหมดอะกำไรที่บวกมาเมื่อกี้จะหมดแล้วนะครับเนี่ย โอ้ได้ครับอันนี้ โอ้โหสิงโต4ตัวครับ สิงโตครับ โอ้ไม่คอมโบ4นะ ได้ครับ เสียดายเหยือกนะ หัวองุ่นได้ครับโอ้โหแล้วก็ ขวานลงมา สวยครับ โอ้3-4 คอมโบครับ โอ้สิงโตครับ โอ้มาแล้วครับสิงโต5แถว โอ้เมกาวินครับ พร้อมด้วย5 free spin ครับ เอาเรื่องครับ โอ้ แต่ free spin ว่าวนะครับ ว้าว โอ้โห ว้าว โอ้โห มาได้หนึ่งครับ โอเคครับ ได้เกินเป้าแล้วนะครับ ขอตัดเศษแล้วกันนะครับ ถ้ามัน เกิน ถ้ามันไปต่อ ผมก็ไปต่อนะครับ ถ้าเกิดว่ามัน ต่ำกว่า500นะครับ ผมขออนุญาตนะครับ ถอนเหมือนเดิมนะครับ ถ้ามันขึ้น600ผมก็ไปต่อนะครับ ไปต่อเรื่อยๆนะครับ ผมขอตั้ง limit ไว้สัก500ก่อนแล้วกันนะครับ 555 สวยมากเลย โห โบนัสไม่มานะครับ ต่อไหม ไม่หมายถึงเรานะครับ ต่ออีกไหม โอ้ ผมขอ6แล้วกันนะ มาไหม ไม่มานะครับ ก็ ไม่มาก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดกระดิ่ง เอ้ย กด Subscribe ช่องสำรองไว้ด้วยนะครับ มีคลิปสล็อตให้ดูเพลินๆเหมือนกันนะครับ ก็ส่วนเวลาที่ผมเล่นนะครับ เพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับ เวลาเล่น ตอนไหนนะครับ ก็ วันนี้นะฮะประมาณนี้นะ 16:38 นะครับ ก็ ช่องสำรองนะครับ กิจกรรมอีก 2-3 วันนะครับ ก็ ไปกดติดตามกันไว้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ตัวกับผมเองก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ โชคดีทุกๆท่านครับ ปั่นสล็อตแตกกันทุกๆคนครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ